สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่คือรายการนุชฟอร์ไลฟ์และก็ทีมข่าวของเราสุรเชษฐ์มาก่อนครับออกมาอยู่ที่อำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับไม่ได้มาคนเดียวครับมาพร้อมกับนี่เลย
คุณชัยสวัสดีครับ
โอ้
มาเจอกันอีกแล้ว
บุกมาถึงที่บางซ้าย
วันนี้ นาเลยที่นาเลย
โอมาถึงนาวันนี้มาดูหนังม้วนจบไงคุณชัย
กำลังเกี่ยวครับครับครับเนี่ย
ใช่ไหมกำลังเกี่ยวกันเลยนะวันนี้เกษตรกรอยู่ด้านข้างของเราแล้วนะครับผอมเพรียวคนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนให้แนะนำตัวสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ มีใครสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่
สวัสดีครับแนะนำอีกครั้งหนึ่งฮะ
ผมเอื้อชูตระกูลอยู่อำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ครับนี่คือลุงเอื้อบางซ้ายฮะท่านผู้ชมครับวันนี้มีหลายเรื่องจะคุยกันแต่ก่อนที่จะคุยกันนี่เป็นคนที่ให้ความหวังจุดกระแส
ติดตาม
ให้กับลุงเอื้อแล้วก็ติดตามอย่างดีเลย
ติดตาม
นะครับแนะนำตัวครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันพนีโรจนะเบญจกุลนะคะเป็นผู้บริหารศูนย์ของบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์บางบัวทองค่ะ
ท่านผู้ชมครับรวงข้าวที่อยู่ตรงนี้ขุนชัยฮะ
โอ้โห
นี่คือสุดยอดของข้าวจริงๆเลย
เม็ดแจ่มอย่างนั้นเลยพี่อะ
เม็ดแจ่มๆ
แจม
โอ้โ
เม็ดใหญ่มากเลย
ใหญ่สมบูรณ์
หสุดยอดสุดยอด
ครับ
โอ้นี่ต้องบอกเลยนะฮะต้องให้ลุงเอื้อเล่าให้ฟังว่านี่คือกระบวนการตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งจบอย่างที่ขุนชัยเคยบอก
ครับ
ลองเล่าให้ฟังหน่อยเริ่มต้นยังไง
ก็ผมเริ่มต้องกระแช่มาเลยครับแล้วก็ แช่แล้วมาหว่าน
ใช้อะไรแช่ครับ
ใช้สูตรหนึ่งครับเมล็ดพันธุ์
ไหนครับ
ไหนสูตรหนึ่ง
ใช้สูตรหนึ่งตัวนี้ค่ะ
สูตรหนึ่งเนี่ยนะเนี่ยนะ
สูตรหนึ่ง
ครับครับเนี่ยใช้สูตรนี้แช่มาเลยครับ
โอ
แล้วก็มาฉีดยาคุมฆ่า
้
แล้วก็ใช้สูตรหนึ่งมาอีก2เที่ยวจนข้าวได้40วัน
ครับ
พอ40วันปั๊บผมเปลี่ยนจากสูตรหนึ่งมาเป็นสูตรสอง
เพราะอะไรครับ
เพราะอะไร
ช่วยสร้างแป้ง
เนี่ยนะเนี่ยนะสูตรสองเนี่ยนะ
สะสมนะ ครับสูตรสองนี่ครับ
อันนี้คือสูตรสองอันนี้
ช่วยสร้างแป้งสะสมรวง
ครับ
ครับผมครับ
เนี่ยสะสมตาดอก และน้ำหนัก
ครับ
ดี
นะครับอันนี้คือสรุปก็คือใช้ตั้งแต่เริ่มต้น
ครับ
เริ่มต้นมาเลย
นะครับจนกระทั่งวันนี้คือวันเก็บเกี่ยวเลย
ครับ ใช่ใช่ครับ
นะครับอันนี้ข้าวพันธุ์อะไรเนี่ย
เขาขอ41
เป็นข้าวพันธุ์
ข้าวหนัก
หนักข้าวหนัก
ข้าวหนัก
แต่ทีนี้ผลผลิตที่ออกมานั้นดีมากน้อยขนาดไหนท่านผู้ชมลองมาดู
โอ้โหรวงมัน
นะครับ
ก็
แจ่มจริงๆอะ
เป็นไงฮะ
ข้าวนี่เม็ดแต่งสวย
เต็มรวง
ดูนี่มันทำอย่างเงี้ยนะฮะ
เต็มรวง ครับ
มันหมายความว่าไงครับมันอย่างเงี้ย
ทานไม่ไหวข้อรวงจะหัก
ผ่านไม่ไหว
โอ
โอ้โ
้
เป็นอะไรที่พี่
ข้อ
หพี่เอื้อไอ้ข้าวเม็ดเต่งๆอย่างเงี้ยพี่เอื้อลองแกะมาให้ดูหน่อยดิว่ามันข้าวมันเป็นไง
สวยเม็ดสวย
เม็ดสวย
แกะแล้วไม่
เดี๋ยวเอาใหม่
เลยใช่ไหม
สวยไหม
เม็ดเต็ม
เอายัง
เม็ดมันเป็นยังไงแกะแล้วอะ
เม็ด
ดูแล้วอะ
ใส
เม็ดใสแล้วเต็มโครงไหม
เต็มตมูกนี่เหลือติดเดียว
เต็มโครง โอ้โห
แล้วมีโอเคครับ
เนี่ยความชื้นก็ไม่มี
ความชื้นมีไหม
เนี่ยกล่าวว่าไม่เกิน20ใช้สูตร2เนี่ย จะสร้างแป้งสร้างน้ำหนักได้ดีมากและดูใบครับเนี่ยกระทั่งใบสุกหมดแล้วยังไม่มีจุดมีตำหนิเลยครับ
ไอ้ข้าวมันเหลืองหมดแล้วแต่ใบมันยัง
ฮะ
ยังมี
เขียวๆ
ใบยังเขียว
เขียว
อยู่เลย
อยู่ยังปรุงอาหารอยู่ครับ
แสดงว่ายังปรุงอาหารได้อีก
โอ้ ยังปรุงอาหารได้อีกนะ
ครับครับ ยังปรุงอาหารได้อีก
โอ
พี่เอื้อบอกว่าเลี้ยงลำต้นเลี้ยงรวงให้
้
สมบูรณ์เต็มที่
โอ้เลี้ยงจนกระทั่
ครับ
งหยดสุดท้ายของเขาเลย
ครับเนี่ย
นะ
ดูนี่ไม่มีเม็ดเขียวเลยที่รวง
ใช่
แต่ใบก็ยังเขียวอยู่
แต่ใบยังเขียวอยู่เห็นไหมคะใบด้านหลังดูด้าน
ใช่ใบยังเขียวอยู่
ดูด้านหลังใบยัง
หลังยังเขียวอยู่เลย
นี่ยังเขียวอยู่เลยท่านผู้ชมครับ
เขียวอยู่ครับ
มันเต่งหมดไหมครับ
แต่งหมดครับต้อง
เม็ดนี้เต็ง
โคนรวงยันปลายรวงเลยครับ
โอ
โอ้รวงยันปลายรวงเลย
้
ครับ
ไอที่ผมเคยไปดูมานะที่เขาไม่ได้ใช้นุชฟอร์ไลท์นะมันมีเม็ดลีบอยู่ตรงนี้เนี่ยตรงคอรวงเนี่ย
นะ
จะมีตังแง้สุดท้ายอ่ะ
อ๋อเหรอฮะ
แต่
มันเพราะอะไรครับมันมีเม็ดลีบอ่ะ
มันเพราะอะไร
เพราะว่าข้าวเขาไม่สมบูรณ์
อ๋อ
อาหารไม่สมบูรณ์
โอ้นี่ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่าใช้สูตร1และก็สูตร2นั้นเขาบอกว่าประหยัดเหลือเกินส่วนผสมอัตราที่ใช้
ก็50 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร
พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ใกล้น้ำจะท่วม
ใช่
เขาเรียกว่าหนีน้ำนะเนี่ย
หนีน้ำ
ตรงนี้คือพื้นที่ของอำเภออะไรนะ
บางซ้าย
บางซ้ายน้ำกำลังมา
ครับ
โอ้
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับ
วันนี้วันที่4
วันที่ 4 กันยายน
4 กันยา
4 กันยายนน้ำกำลังจะมาแล้ว
ใช่
โอ้โห
ไม่กำลังเอามาแล้วแต่ยัง <laughs> ไม่เข้า
ยังไม่เข้า
ถ้าผ่านไปนี่อีกนิดเดียวท่วมแน่นอน
ท่วมเพราะนี่ปิดท่อเข้าแล้ว
ท่วมแน่นอน อ๋อเหรอ
ปิดท่อไม่ให้เข้า
แล้วปกติแล้วข้าวเนี่ยนะครับคือ มันเกี่ยวได้กี่วันน่ะ
ข้าวเนี่ยอายุ105 ถึง 110นี่ผมเกี่ยว105 วันครับ
มีวิธีการเร่งให้เหลืองด้วยไม่ใช่ครับพี่เอื้อ
มีครับตัวนี้
ทำยังไงครับ
ก็พอข้าวก้ม
ครับ
เริ่มมีน้ำนมเนี่ยเราฉีดตัวนี้เลยฉีด
ฉีดสูตรสองเนี่ยนะ
2 สูตร
โอ
2ประมาณอาทิตย์ข้าวจะ
้
เหลือง
เหลืองเลย
เริ่มจะเหลืองเลย
จะเหลืองไปประมาณครึ่งรวง
โอ้โห
ประมาณครึ่งรวง
ประมาณ ไม่เกินฉีดแล้วไม่เกิน12 วันแต่ต้องได้เกี่ยว
โอ้โหก็แสดงว่าสูตรสองเนี่ยมันช่วยเรื่องการหนีน้ำได้ด้วย
โอ้นี่ ช่วยการหนีน้ำได้ด้วย
น้ำ
ช่วยสร้างแป้งได้ไวขึ้น
ครับ
ช่วยสร้างไป
ลองมาดูนะครับว่าค่าใช้จ่ายมันลดไปยังไงบ้างอ่ะให้พี่เอื้อชี้แจงเลย
อ่ะเริ่มตั้งแต่นะครับการทำนามาเลยอะไรที่ลดลงไปบ้างจากเดิม
ก็ปุ๋ย
ปุ๋ยนี่แต่เดิมใช้ยังไง
จากเดิมหน้านี้ เป็นเทือกที่ไม่ได้หมักใช้10 ตัน
พื้นที่นาตรงนี้กี่ไร่ฮะ
120
120นะ
120ไร่
ทั้งหมด
120 ไร่ทั้งหมด
ทั้งหมดเลยนะท่านผู้ชมครับเราใช้มาตรฐาน120
ครับ
ค่ะ
ไร่เราจะมาคุยกันเปรียบเทียบตัวเลขให้ดูเริ่มต้นค่าใช้จ่ายก่อนค่าปุ๋ยเมื่อก่อนเป็นไง
เมื่อก่อนก็ 140,000
กี่ตันครับ
กี่ตันพี่ 10
10 ตัน
10
10 ตั
ตันทั้งหมด
ตันเป็น
น
10 ตัน
เงิน
ประมาณ 140,000
ประมาณ 140,000ท่านผู้ชมครับนี่คือการ
นี่แค่ค่าปุ๋ย
ค่าปุ๋ยอย่างเดียวนะเนี่ย
ค่าปุ๋ยแต่เดิม แล้วปุ๋ยลดลงตอนนี้สักครึ่งหนึ่งได้ไหม
เหลือ5 ตัน
เมื่อใช้นุชฟอร์ไลท์แล้วลดปุ๋ยไปเท่าไหร่ครับ
ใช้นุชไปแล้ว
5 ตัน
ลดปุ๋ยไป5 ตัน
นะ
ลดไปครึ่งหนึ่งเลย
ครึ่งหนึ่ง
มันครึ่งหนึ่งเลยอ่ะ
ครึ่งหนึ่งฮะครึ่งหนึ่ง
ค่ะที่บอกครึ่งหนึ่ง
ลดปุ๋ยลงไปครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ โอ้โหลดเงินไปตั้งเท่า
ครับ
แล้วค่ายาฆ่าแมลง
ไหร่เนี่ย ต่อไปค่ายาฆ่าแมลงเป็นไง
ค่าแมลงมาก็
ครั้งที่แล้ว
เมื่อก่อน
ครั้
120 ไร่
งที่แล้วก็ประมาณ130,000 ถึง 140,000
ประมาณ
ค่า
โอ้
130,000 ถึง
ยา
โห
ค่ะ
ค่าเยอะ
ทีนี้ใช้นุชฟลายแล้ว ลดลงไหม
ยาฆ่าแมลงลดไหม
ลดยังไง
ลดไปครึ่งกว่า
ครึ่งกว่า
ครึ่งกว่าค่อนเลย
ครึ่งกว่าโอ้
ด้วย
ไปค่อนเลย
ครึ่งกว่า ก็ใช้ยาฆ่าแมลงถูกๆฮะ
เหรอ
ถูกๆด้วย
ถูก
ลดไปครึ่ง
ถูก
ไม่ต้อ
กว่าด้วย
ๆจ้ะ
โอ้โห
งเข้มข้นเลยอ่ะ
ไม่ต้องเข้ม
นะ
จาก 140,000เนี่
ข้น
จาก 140,000
ยใช้ไปประมาณเท่าไหร่
ก็ใช้
งวดเนี้ย
งวดนี้ก็ประมาณเรา 60,000 กว่าบาท
60,000 กว่าบาท
60,000 โอ้โห
โอ้โหนะ
อยู่ประมาณนั้น
ค่อนเลยนะลดลงไป
ค่อน
ลดไปเยอะมากๆ
ค่อนเลยนะ จากเรื่องของยาฆ่าแมลงเรื่องของยาฆ่าเชื้อรามีไหมเราต้องใช้ไหม
เชื้อรารุ่นนี้ไม่ใช้เลย
อ้าวครั้งที่แล้วอ่ะ
ครั้งที่แล้วใช้ไป
ครั้งที่แล้วที่ใช้นะ
ครั้งที่แล้วก็ใช้
เท่าไหร่
ฉีดเที่ยว100 ไร่120 ไร่ก็ประมาณ5 ขวด
5 ขวด
5-6 ขวด
เป็นเงินสักเท่าไหร่
ก็ไล่ขวดละ800 กว่าบาทถึง900 บาท
ใช้ไปกี่ขวดอ่ะ
ใช้ไปหมดเท่าไหร่นะ120
ครั้งที่แล้ว
ครั้งที่แล้ว
ไร่
ก็
ประ
ประมาณ
มาณเงิน
20,000ได้ปะ2 หรือ 40,000ตอนนั้น
40,000 บาทค่าเชื้อรา
40,000ประมาณ 40,000 บาท
40,000
ลดเงินไปเฉยๆเลย 40,000 บาท
เฉยๆ 40,000 บาท
ยาฆ่าเชื้อราครั้งที่แล้ว
ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้เลย
40,000 กว่า
ใช่
แล้วหลังจากใช้
ใช่
นุชฟอร์ไลท์
นุชฟอร์ไลฟ์ไปแล้วยาฆ่าเชื้อราได้ใช้ไหมครับ
ไม่ใช้เลย
โอ
งวดนี้ไม่ได้ใช้เลยลดไปอีก
้
40,000 บาท
แต่ว่าไม่ใช้เลยซื้อมา2 กระปุก
อยู่ที่บ้าน
เอาไหม
กระปุกละ200
เอาเหรอไปซื้อมาทำไม
ได้ใช้ไหม
ก็เอามาฉีดส่งๆไป
ก็สรุปว่าส่
เอามาฉีดส่งไป
โอ้โห
งไป
ฉีดมาเล่นๆโอ้
ก็
ซื้อมาแล้วเลยต้องใช้
เราฉีดนุชฟอร์ไลฟ์เนี่ยเราสังเกตข้าวใบมันสวย
ใบมันสวยไม่
อ่า
ใบมันตั้ง
จำเป็น
อ่า
มันไม่มีจุดไม่มีด่างอะไรเราก็
ก็ไม่ต้องใช้มัน
ไม่ใช้ก็
ไม่ใช้
ไม่ต้องไปกันมันด้วย
ไม่กันด้วย
ไม่กัน
โอ้นะ
โอ้โห
นี่คือบทสรุปก็คือลดค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลยเนี่ย ค่อนเลยนะ
ค่อน
ค่อนแต่เดิมนะครับทีนี้ท่านผู้ชมครับการเก็บเกี่ยววันนี้เนี่ยเรามาดูเรื่องการเก็บเกี่ยวคุณชัยม้วนจบ
ฮะ
ใช่ใช่
ไง
ค่ะ
ใช่นี่คือหนังม้วนจบของเราเลยนะฮะนี่หนังม้วนจบ
นะ
เรา
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยตัวเลขล้วนๆ
120 ไร่ได้ทั้งหมดกี่เกวียนนะครับ
120
ประมาณ82 ถึง 85 เกณฑ์
ประมาณนี้
แล้วข้าวมันสวยแบบนี้ไหมล่ะ
ประมาณ
ตอนนั้นอะ
ตอนนั้นน่ะ
ไม่สวย
โอ้นะ
เหรอ แล้วสวยๆแบบนี้อ่ะสวยๆแบบนี้มันงุ้มแบบนี้นะพี่เอื้อลองกะที่ว่ามันจะได้ทักเท่าไหร่เนี่ย120ไร่เนี่ย
ไม่สวย
ก็ กะไว้สัก100 เกวียนก็หรู
โอ้โห
มักน้อยจังเลยร้อยก็หรู
เราต้องกะไว้ให้น้อยก่อนไงมันได้มากเราก็ดีใจ
นี่ท่านผู้ชมฮะวันนี้เนี่ยมีสักขีพยานมาดูกันเยอะมากนะครับเพราะว่าเรากำลังจะเก็บเกี่ยวข้าวที่อยู่ในทุ่งรวงทองแล้วก็เป็นเม็ดข้าวที่สมบูรณ์ที่สุดจริงๆวันนี้นะยอมรับไหมว่าข้าวสมบูรณ์ที่สุดเนี่ย
ค่ะ
ยอมรับฮะ
ยอมรับนะ
แกยิ้มมาก
แล้วแปลงข้างๆครับพี่เอื้อแปลงข้างๆเขาเห็นข้าวพี่แบบนี้แล้วเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างครับ
แปลงข้างเป็นไง
เขาก็มองอย่างนั้น
เหรอ
เหรอ
เพราะ
แล้วมีคนเอาไปใช้บ้างไหม
มี
มีใช่ไหมเขาทนไม่ไหวใช่ไหม
มีครับ เขาทนไม่ไหวทนมาจนอายุค่าได้70 วัน
เหรอ
ก็แปลง
ต้อง เอาสูตร2 ไปใช้
ข้างๆกันเนี่ยใช่
เอาสูตร 2 ไปใช้
แล้วแปลงข้างๆมันมีเรื่องของโรคอะไรเกี่ยวเข้ามารบกวนของเขาบ้างไหมแปลงข้างๆของลูกเอื้อเนี่ย
มี
ก็มีฮะ
เหรอ
รวงของเขาเนี่ยแบบนี้ไหมไอ้แปลงข้างๆอ่ะรวงอ่ะ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเลย
เหรอ
ครับไม่เหมือน นี่มันเม็ดแดงแทบไม่มีเลยอ่ะ
โอ้โห
ไอ้เรื่องตรงข้อดีตรงนี้ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่าข้าว1เม็ดของลุงเอื้อมันสามารถที่จะแตกกอได้มากถึง
นับวันนั้นเท่าไหร่นับ
100 วันนั้นไปนับ
101 101ปะ
103
103
วันนี้คาดว่าจะ110น่าจะขึ้น
ผู้ชมครับมาถึงช่วงของที่ลุงเอื้อจะนับ รวงข้าวทั้งหมดประมาณ100 กว่ารวงแต่ยังไม่รู้เท่าไหร่ลองนับดูนะลุงเอื้อนะ
ครับครับ
พร้อมนะ
พร้อม
1 2 3นับครับ
2 3 4 5 6 7 8 9 10
ไปละ
97 98 99
99ครับ99 100แค่นั้นก่อนลุงเอื้อ100แล้วนะอันนี้ลุงเอื้อเท่าไหร่แล้วนะ
100 100 100แล้วครับ
อันนี้100นะฮะ
ครับ100 แล้ว
100 ยังเหลืออยู่ไหม
ยังเหลืออยู่ครับ
เหลืออันนับต่อ
1 1 2 3 4 5 6 7 8 8
8 แล้วนะครับ108แล้วนะฮะ
109 ลวง
เท่าไหร่นะครับ
109 ลวง
อีกทีที่
109 ลวง
109 ลวง มันเกิดขึ้น
ที่ผ่านมาเนี่ยพี่เอื้อเจอนกเต็นไหมครับ
แต่เนี่ยตอน
ช่วงไหนที่เจอนกเต็น
ช่วงกำลังจะตากดอก กำลังจะผสมเกสร
โอ
วันนั้นฝนตกห้นักมากเจอนกเต็
วันนั้น
นี่ข้าวขนาดเจอนกเต็นยังมีขนาด
นอ่ะ
ครับครับ
นี้เลยเหรอ
ใช่ใช่
โอ้นะ
ถ้าวันนั้นถ้าอากาศเปิดข้าวจะสวยกันนี่มาก
โอ้นะ
เหรอ
เพราะ
นี่ขนาดเจอนกเต็นนะ
โอ้โห
ครับ
ใช่ใช่ใช่นะ
วันนั้นเราจะมีภาพให้ดูด้วยเพราะนกเต็นน่ะที่
เนี่ย มีพาให้ดูด้วยเพราะว่าเอามาถ่ายไว้
ครับ ใช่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 
เก็บไว้เลยว่าสภาพที่เราใช้นุ
ใช่
ว่านุชฟอร์ไลท์จะช่วยได้ไหมว่าไอ้รีบแดงเนี่ย
ชฟอร์ไลฟ์
แล้วเป็นยังไงบ้างครับหลังจากเจอนกเต็นไปแล้ว
แต่ ปกติ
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 ฮะปกติ
โอ้สามารถดูแลได้
และไอ้แปลงข้างๆอ่ะแปลงข้างๆที่เจอนกเต็นที่ไม่ได้ใช้นุชฟอร์ไลท์อ่ะ
ก็แดง
แดง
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 แดงแดงไป
รีบที่รีบเยอะไหม
เยอะเยอะ
โอ้โหนี่นะ
เขาแดงเป็นแอง
หลังจากที่ได้คุยกันมาตรงนี้
ค่ะ
บทสรุปก็คือว่านี่คือสุดยอด
สุดยอด
จริงๆของนะครับการดูแลพืชผลทางการเกษตรของพี่น้องประชาชนคือนุชฟลายสูตร1สูตร2
ใช่
ค่ะ
มีอะไรจะบอกฝากท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ไหม
นี่ ให้ด็อกเตอร์แห่งการเกษตรช่วยบอกหน่อย
บอกหน่อยบอกหน่อย
ก็อยากให้เกษตรกร เราทั่วไปเนี่ยลองมาใช้นุชฟอร์ไลฟ์ดู
ค่ะ
นี่ผมลองดูแล้ว ถ้าเป็นคนกินเหล้าก็หาว่าหักดิบเลยเลิกเลย
โอ
สาร้เคมีนี่เลิกเลย
ค่ะ
ก็ลงแดงกิน
อ๋อ
แต่นุชใช้นุชฟอร์ไลฟ์นี่ลงแดงไม่กินครับ
เออ
มีแต่กินลงแดง
เกษตรกรคนไหนที่อยากจะลดต้นทุนการผลิตโดยเฉพาะนักวิชาการเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกษตรกรลดต้นทุนการผลิตได้เกษตรกรรวยแน่
ค่ะ ค่ะ
รายงานสดๆครับจากบางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ค่ะ